สวัสดีครับ คลิปนี้เปิดตัวในครัวนะครับ เพื่อที่จะมาพูดเรื่องของอำนาจอธิปไตยของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ก็เลยใช้ครัวหรือบ้าน ทุกบ้านมีห้องห้องครัวนะเพื่อให้เห็นว่าเป็นเรื่องของบ้าน และบ้านนี่แหละมีลัทธิความเชื่ออยู่ห้าประการ ประการที่หนึ่งมีความเชื่อว่าประชาชนเนี่ยฉลาดและเก่งกว่าคณะรัฐบาล เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช้บริการคณะรัฐบาลนะลัทธิความเชื่อก็จะให้ประชาชนทั้งหมดเนี่ยที่เป็นคนเก่งคนฉลาด ได้เข้าถึงอำนาจรัฐ ได้ง่ายสบาย เพียงแค่เขาเสนอแนวความคิดเขาเสนอโปรเจกต์เสนอทีมงานนะที่จะแก้ปัญหากับประเทศชาติ เท่านั้นแหละ เมื่อประชาชนทั้งประเทศได้พิจารณาแล้ว ก็เลือกทีมเขาเขาก็ได้ไปทำงานเลย ไม่ต้องเป็นรัฐบงรัฐบาลไม่ต้องไปเลือกต้องเลือกตั้ง เปิดโอเพนเลย ใครมีความรู้ความสามารถเก่ง เพราะฉะนั้นคนเก่งคนฉลาดก็จะเปิดกันเต็มที่เลยนะคนรู้จริงรู้แจ้งให้มาเปิดหมด ไม่ใช่เป็นการจัดฉากของพวกพรรคการเมืองอะพรรคการเมืองมันจัดฉากกันนั้นแหละแล้วคนเก่งคนฉลาดก็ต้องมาอาศัยพรรคนะให้เป็นขี้ข้าพรรครับใช้พรรคทำให้ผิดเพี้ยนบิดเบือนไปหมด คนเก่งคนฉลาดก็ไม่ได้ทำงานตรงไปตรงมาที เพราะฉะนั้นจบจบยุคนี้แล้วไม่ต้องมาอภิปรายอะไรกันแบบในรัฐสภาอย่างนี้นะถ้าเผื่อจะอภิปรายกันก็ก็จะมีมีอย่างเงี้ยมีมีผู้ได้เปรียบผู้เสียเปรียบ แล้วก็ผู้คิดใหม่จะมีสามประเภทนี้เองนะที่จะคุยถกแถลงกัน ผู้ได้เปรียบก็จะบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยผมได้เปรียบไอ้เรื่องนี้ผมเสียเปรียบก็จะมาพูดหมดคนได้เปรียบเสียเปรียบจะต้องมาพูดกันหมดในเรื่องนี้นะเสร็จแล้วผู้คิดใหม่หลังจากฟังผู้ได้เปรียบเสียเปรียบแล้วผู้คิดใหม่ก็จะรู้ว่าอ๋อปัญหานี้มันต้องมีช่องทางใหม่คิดแบบนี้แบบนี้ก็มาเสนอเสนอแล้วก็มีทีมด้วยหาทีมเพื่อจะทำหรือมาเสนออย่างเดียวก็ได้แล้วทีมอื่นก็ใครทีมทีมไหนจะรับไปทำได้ก็เสนอตัวมาอย่างนี้คนเก่งคนฉลาดคนมีความสามารถก็จะได้งานทำกันอย่างตรงไปตรงมาและถ้าทีมใดได้ทำไปถึงสี่ครั้งก็จะได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์และได้ป้ายปักหน้าบ้านหรือหน้าสำนักงานเป็นเกียรติอย่างนี้คนเก่งคนฉลาดก็อยากทำงานให้กับประเทศชาติเพราะได้เกียรติปักไว้ที่บ้านฉันเลยเป็นเป็นศักดิ์เป็นศรีของบ้านเลยไอ้เงี้ยนะฮะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมีความเชื่ออย่างนี้นะก็จึงมาที่ห้องครัวให้เห็นว่าเป็นเรื่องของบ้านจริงๆที่จะปรุงอาหารรสชาติใหม่ละนะ อ่าอันนี้ข้อข้อที่หนึ่ง ความเชื่อของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจคือเชื่อว่า ประชาชนนี่มีคนเก่งคนฉลาดคนสามารถเนี่ยนะ ทำงานเร็วไวว่องไวดีกว่าคณะรัฐบาลทุกคณะเลยเพราะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องใช้คณะคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว ก็ไม่ต้องไปเลือกตั้งไม่ต้องมีพรรคไม่ต้องมีสส ไม่ต้องมีคณะรัฐบาล ประชาชนกดมือถือก็ได้ทีมไหนก็ได้ไปทำงานให้ เพราะเราคัดมาแล้วเป็นทีมที่ทำจริงๆจะจะตัวจริงตัวจริงเลยเป็นคนไปทำจริงๆ ได้มาพูดมาคุยกับประชาชนประชาชนคนเลือกเขาเอง เนี่ยมันไม่ไม่ไปผ่านตัวกลางที่เป็นพรรคการเมือง เป็นการโดยตรงเลยระหว่างประชาชนกับผู้กำหนดผู้เลือกกับผู้รับทำ อ่ะเป็นอย่างนี้นะฮะ เอาละต่อมาข้อที่สองก็คือ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ อ่าข้อที่สองนี่คืออ่ามีความศรัทธา ใน มาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลักซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา นะมาตรฐานใหม่นะฮะ ดีกว่า มาตรฐานของรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะตั้งสี่เท่า ดีกว่ายังไงเราก็ต้องใช้แล้วก็ยังไงเราก็ต้องทิ้งรัฐธรรมนูญปีหกสิบ นะ ซึ่งไม่เข้าเกณฑ์หนึ่งหนึ่งสามนะหนึ่งสามนั้นคุณต้องไปเอาอาวุธมายึดมาข่มมาขู่ มาปิดสำนักงาน ข่มขู่ไม่ให้เข้ามาทำงานอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยเป็นการทำรัฐประหาร นะ อ่าที่นี่ไม่ได้ทำอย่างนี้จึงไม่เข้าเกณฑ์หนึ่งหนึ่งสามนะแต่ที่นี่เป็นเจ้าของ เจ้าของรัฐธรรมนูญนะเจ้าของอำนาจอธิปไตยและเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญด้วย นะเป็นทั้งเจ้าของอำนาจอธิปไตยเป็นทั้งเจ้าของรัฐธรรมนูญ เออเพราะว่าให้รัฐธรรมนูญมันเกิดจากสิบหกล้านใบ ใบบัตรประชาชนอืม ทีนี้เจ้าของอำนาจอธิปไตยก็จะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ระบบระบอบอะไรก็ได้เป็นสิทธิ์ของเขานะตัวรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์ ตัวรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจนะฮะมีเป็นกระดาษกับตัวอักษร นะเขียนบอกว่า อำนาจอธิปไตยนี้เอามาจากไหน ตัวรัฐธรรมนูญเอาเอาอำนาจอธิปไตยมาจากประชาชนนี่แหละครับประชาชนที่อยู่ในบ้านแต่ละหลังอ่ะเออเขาเอาอำนาจจากประชาชนที่มีรายชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้านอ่ะ เอาไปให้รัฐสภาหนึ่งดุล ไปให้นายกหนึ่งดุลไปให้ศาลหนึ่งดุล แล้วก็ไม่ให้ประชาชนใช้ <laughs> ถึงแม้ประชาชนมีก็ไม่ให้ใช้ จะให้สามสามดุลเนี่ยใช้ทำงาน นะให้หนึ่งดุลไม่ต้องใช้ให้นั่งดูเราก็นั่งดูเขาเล่นเกมการเมืองน้ำเน่ากันอยู่เนี่ย มันพอได้มันจบแล้วต่อไปนี้ คนในบ้านทุกบ้านทุกหลังเนี่ย ทุกคนจะทำการเมืองโลกเองทำการเมืองโลกเลยไม่ใช่มันเล่นการเมืองน้ำเน่าที่เล่นกันอยู่นะ ประเทศไทยนี่เล่นการเมืองน้ำเน่าอยู่ แต่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจทำการเมืองโลกระหว่างเล่นกับทำไม่เหมือนกันนะครับโปรดแจ้งให้ทราบเพราะบ้านทุกหลังเนี่ยยืดอกทรนงตนได้แล้วว่า บ้านทุกหลังเนี่ยที่ติดธงสี่พิหลักนะหรือธงธรรมไตรเนี่ย ติดแล้วบ้านของท่านนั่นแหละครับ เป็นสภาชั้นสูงเลย นะที่บริหารประเทศเอง และทำการเมืองโลก และเป็นเป็นเรื่องของท่านอ่ะเป็นเรื่องของประชาชนไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลเพราะนั้นรัฐบาลอย่าเสือก ไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญอย่าเสือก ไม่ใช่หน่วยงานใดๆทั้งสิ้นอย่าเสือกหน่วยงานต่างๆก็ไม่อย่าเสือกไม่ใช่ของกองทัพไทย นะเพราะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่งานไม่ใช่งานใครเลยเป็นงานของประชาชน ที่อยู่ในบ้านแต่ละหลัง จะปกครองประเทศเอง ทำการเมืองโลกด้วย เป็นสิทธิปกติที่ต้องทำเพราะไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบที่เราอาศัยเนี่ย มันผลิตแต่ละหน่วยงานไม่ได้เรื่อง นะข้าราชการก็ไม่ได้เรื่อง มัน มันไม่จำเป็นต้องมาใช้แล้วเรามีมาตรฐานของมันเลยดีกว่านะอย่างนี้นะ เอาละ ต่อมาข้อที่สาม ทุกคนต้องลงทุน นะ ต้องลงทุนนะฮะลงลงทุนด้วยแรงกายแรงใจแรงศรัทธาเนี่ย ศรัทธาในศรัทธานี่คือศรัทธาในมาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่อภิหลักไทย สี่อภิหลักไทยนี่เราจะประกาศต่อเวทีโลกทำการเมืองโลกด้วยสี่อภิหลักไทย ประชาชนศรัทธานะ สามลงทุนเมื่อศรัทธาก็ต้องลงทุน ลงทุนด้วยแรงกายแรงใจแรงศรัทธาแรงปัญญาแรงปัญญาก็คือ ปัญญาเกิดเป็นโสดาบันทิปไตยอ่ะ ท่านต้องลงทุนด้วยการนั่งดูคลิปวิดีโอของผม ดูแล้วท่านจะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตยเป็นผู้รู้แล้วทุกคนต้องดูนะ ปฏิเสธไม่ได้ คุณอาจจะไม่ดูวันนี้อาจจะต้องดูนู่นเดือนหน้าก็ได้ แต่ยังไงต้องดูแล้วควรจะรีบดูก่อน ควรสละเวลาทุกคนควรสละเวลาแค่ แค่วันละครึ่งชั่วโมงก็ยังก็ยังดีนะครึ่งชั่วโมง นะเราทำเพื่อชาติตอบแทนคุณแผ่นดินทำไมจะทำไม่ได้มันทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า เราไม่สนใจเองแต่ แต่ให้ขอให้สนใจหน่อยเพราะว่า ผมจะทำให้ท่านได้คนละหนึ่งแสนหนึ่งแสนบาท เพื่อกระตุ้นให้ท่าน ดูคลิปวิดีโอเพื่อเกิดปัญญา กระตุ้นท่านให้เป็นโสดาบันทิปไตยด่วน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเอง เพราะนั้นกระตุ้นด้วยหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทนะ หนึ่งแสนบาทท่านได้เป็นเงินของท่านเองเป็นเงินที่ไม่ได้ไปผ่านรัฐสภงรัฐสภาไม่ได้ไปกู้ยืมใคร เป็นเงินที่ธนาคารชาติเสกขึ้นมาได้เลย เสกขึ้นมาจากการส่งใบแสดงเจตจำนงของประชาชน ท่านส่งใบแสดงเจตจำนงมาเร็วเท่าไหร่ นะ ท่านก็จะได้หนึ่งแสนเร็วเท่านั้นนะเพราะใบแสดงเจตจำนงมันเป็นคำสั่งของท่าน คำสั่งของท่านยืนยันรับผิดชอบเมื่อมีคนรับผิดชอบ ธนาคารก็สามารถที่จะผลิตเศษเสกเม็ดเงินขึ้นมาได้เพราะประชาชนรับผิดชอบไงเงินหนึ่งแสน รับผิดชอบอย่างไรไปดูรายละเอียดข้างในผมอธิบายไปแล้ว เป็นเรื่องที่ คนเกิดนะต้องเกิด เกิดแล้วไม่มีความเสี่ยงเพราะทุกอย่างเตรียมไว้ให้หมดแล้ว นะเกิดขึ้นได้ง่ายเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการส่งใบแสดงเจตจำนงของลูกบ้านลูกบ้านทุกบ้านลูกบ้านทุกคนก็ต้องส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วนะเพื่อให้ตัวเองได้หนึ่งแสนนะเป็นการกระตุ้น นะประชาชนก็จะได้หนึ่งแสนไปก่อน จากนั้นก็จะได้สิบล้านยี่สิบล้านตามมาเอาหนึ่งแสนนี้ก่อนนะ อ่าหวังว่าฟัง ฟังเข้าใจแต่ว่าท่านอาจจะงงอยู่ งงเช่นงงว่าเงินหนึ่งแสนมาจากไหน นะ แล้วการทำถูกหลักไหม ก็ต้องบอกว่าที่นี่ทำถูกหลัก นะเพราะท่านเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย แล้วท่านใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญซึ่งมีความเชื่อห้าประการ อ่า ทีนี้ สิ่งที่ผมจะพูดเกี่ยวกับครอบครัวไทยก็คือ ประชาชนทุกคนต้องทุกบ้านนี่ต้อง สั่งซื้อบอกสมาชิกลูกบ้านสั่งซื้อ อ่าของขวัญให้กับตัวเองของขวัญอธิปไตย ซื้อของขวัญให้ตัวเอง เพื่อยกระดับตัวท่านนะแล้วยกระดับชาติไปด้วยระดับประเทศไปด้วยเป็นในตัว นะเป็นการยกระดับกันใหม่มาเลย เป็นแบบนี้ นี่อันนี้คือลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะจึงมานั่งพูดในครัว เป็นครอบครัวทำมาหากิน แต่ว่าไอ้นี่มันเป็นการทำมาหากินแบบชั้นสูง ไอ้ที่ท่านทำอยู่แล้วนะทุกวันเนี้ย ทำมาหากินแบบชั้นต่ำ ก็คือต้องเช้าไปเย็นกลับ นะ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้เป็นการทำมากินชั้นสูงก็คือเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย มีอำนาจรัฐ นะแล้วก็มี มาตรฐานชาติสี่วิหลักประกาศต่อเวทีโลก นะจึงเป็น การปกครองที่ประชาชนปกครองตัวเองจริงใช้ลัทธิรัฐใช้ลัทธิ ใช้ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจ แทนลัทธิรัฐธรรมนูญ นะใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจทีนี้ครอบครัวเนี่ย แต่ละคนเมื่อส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วเนี่ยสมมติว่า มันได้รับการตอบรับจากต่างชาติ โปรเจกต์นี้ก็จะเกิด นะ คนก็จะได้คนละยี่สิบล้าน ยี่สิบล้านน่ะ แปลงออกมาเป็นเป็นเงิน ดิจิทัลบาทเพื่อเอาเงินไปทำไปสร้างโปรเจกต์ ก็เกิดการสะพัดเงินหมุน นะ เกิดเป็นความจริงขึ้น ด้วยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแล้วทำให้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย นะเพราะฉะนั้นต้องใช้ลัทธิ ลัทธิก็ ไปสั่งองค์การองค์การก็ ไปยังองค์กรองค์กรก็บริการประชาชน ก็คือข้าราชการนั่นเองนะ เอาละผมว่าฟังมาคงเข้าใจแล้วนะว่า ประชาธิปไตยชั้นสูง นะฮะ ใช้ลัทธิบ้าน ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นแหละครับใช้ลัทธิบ้าน เพราะฉะนั้นคนในบ้านต้องคุยกันเป็นมติของบ้านแล้วว่า ต่อไปนี้เราจะ คล้ายๆปรุงอาหารเองอะทำเองกินเอง นะ การปกครองเหมือนกันทำการปกครองประเทศเอง นะเป็นแบบนี้นะฮะ ปกครองอย่างไรก็เชิญดูรายละเอียดที่ผมเตรียมไว้ให้แล้วปกครองแบบไหนอย่างไร มีมีอยู่ในสเต็ปขั้นตอนเตรียมไว้ให้แล้ว ก็เข้าเรียนรู้ แล้วก็ร่วมกันรณรงค์ ในเรื่องประชาชนปกครองตนเอง ถึงยุคที่ต้องปกครองตนเองแล้ว เราจะไม่ไปรอรัฐบาลรัฐบาลแล้ว พวกรัฐบาลจะหมดยุคไป ประชาชนไม่จำเป็นต้องเลือกรัฐบาล ไม่เป็นต้องเลือกนายกอีกแล้ว นะ มันเป็นโลกใหม่ใบใหม่ โลกต้องปรับเปลี่ยนครับ ไม่อยู่เฉยเหมือนทุกวันนี้เราต้องเปลี่ยนก้าวล้ำบิยอนไปกว่าเดิม ตามที่ผมได้อธิบายไปนั่นแหละครับ เอาละคลิปนี้ผมแอดธรรมนุไตยนักอนาคตศาสตร์ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เดินเส้นทางอริยประเสริฐนี้ กับแอดธรรมาธิปไตย ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับ